วันนี้เราจะมาเล่นคากุระกันนะครับ คากุระเป็นนักเวทหรือถ้า จะให้พูดแบบ ROV ก็เป็น mage นะครับ ซึ่งเป็น mage ที่ค่อนข้างเล่นยาก ถามว่ายากขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ คือมันอยู่ในระดับปานกลางอะ แต่ถ้าใครเล่นเป็นก็ โอเค ก็ถือว่าไม่ยาก แต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็ยากอยู่ ซึ่งคากุระเป็น mage ที่เน้น burst damage ชุดเดียวตาย คือถ้า burst damage แล้วศัตรูไม่ตายอ่ะเราก็ตายแทน คือ get feel เพราะว่า เน้น burst damage ชุดเดียวให้ตายอ่ะ คือถ้าศัตรูไม่ตาย ทีมตรงข้ามไม่ตายเราก็ตายเอง แต่คากุระเนี่ยจะเป็น mage ที่ไม่ค่อยกลัว assassin ไม่ค่อยกลัว assassin ยังไงก็เพราะว่าเป็น mage ที่ค่อนข้างพริ้ว มี skill หนีก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ข้อเสียคือมัน cooldown นาน skill คากุระ cooldown นานมาก เริ่มเกมกันเลย คือ spell รอบนี้เราเอาเป็น spell เพลิงวอดมานะ ซึ่งเพลิงวอดเนี่ยใน ROV ไม่มีนะ คากุระเป็น mage ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะ ตอนนี้อยากจะบอกว่าเล่นได้ง่อยมาก เอาหวัดดีอาร์ลอด พุ่งมาเอาอะไรเนี่ย คือแต่ละ skill ของคากุระมัน cooldown ค่อนข้างนาน แต่ว่า มันก็ เล่นได้อยู่แหละ ได้อยู่ที่แปลว่า ได้อยู่ที่แปลว่าอะไรอะ กลับบ้านก่อน มานา ไม่เหลือแหล่แล้ว ไม่เหลืออะไร เพิ่งใช้ไปแค่2 skill เอง คือ skill คากุระค่อนข้างซับซ้อนนะทุกคน ไม่รู้จะอธิบายยังไง เอาเป็นว่า ดูผมเล่นกันละกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปดูผมเล่นกันละกันนะครับ ว่าจะเล่นได้บ้งหรือเปล่า ก็ bye bye นะ เช้าๆไม่ค่อยอยากพากย์เสียงอะ
ลองฟังด้วยใจ ฟังเสียงข้างใน ที่ ดัง ให้หัวใจ พบโลกใหม่ ปล่อยใจให้ลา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  ฟังสิลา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  ปล่อยให้ คลื่นลมทะเล พัดทวนหวนเวลา เพียงเราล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 า ฟังสิลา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  ให้ทำนองในใจนำพาความฝันไปรำไปบนพื้นทราย ให้เพลงแห่งทะเลพัดความเศร้าให้จางไปให้เลื่อนไปเชื่อในสิ่งที่ใจเธอเฝ้าคอยไว้ขึ้นไปไปคว้าความฝันวันนี้ ให้ทำนองในใจนำพาความฝันวิ่งละลานบนพื้นทราย ให้เพลงแห่งทะเลพัดความเศร้าให้จางหายให้ดวงดาวนั้นช่วยลบเลือนซัดให้ทุกน้ำตาจมหายไปใต้พื้นน้ำว่ายขึ้นไปให้ถึงฟ้าฟ้า